ติดเหลืองใช่ไหม เรียบร้อยครบหมด
ไหว้
ไหว้พระจ่างพี่เทพเจ้าเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะเสริมสติปัญญา
ไหว้บะจ่าง
เทพเจ้า
นะสติปัญญาเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในทางจีนแล้วครับ search Google ดูก็ได้นะพิมพ์คำว่าเทพเจ้าเหวินช่างนะครับ
เทพเจ้าบนช่าง
จริงๆ อ่าแต่จริงๆมันเป็นเมื่อวานเมื่อวานเป็นวันไหว้บะจ่าง นะแต่เมื่อวานผมก็ไหว้ไปแล้วแหละนะอันนี้ก็มาไหว้เหมือนกันไม่เป็นไร ห่างกันวันเดียวนะเพี้ยนกันวันเดียวนะครับแปดยังมีแปดสองหนเลยนะครับ
วันนี้วันไหว้พระจันทร์
จ้ะ นี่ก็
เมื่อวานเมื่อวานนะครับ
เมื่อวาน
แต่วันนี้ก็ได้เหมือนกันวันนี้เป็นวันม้านะครับ แล้วก็ทำเคสสตอนกลับนะครับ
อ่าเดินมาดูหน่อยครับ
ไว้ให้ไอ้พวกนี้ด้วยนะครับไอ้ไอ้อ้วกอ่ะเขาเกิดปีม้านะครับ
เดินมาดูนะคะ นี่ค่ะ
อ๋อสำหรับเกิดเกิดปีม้าใช่ไหมเนี่ยเกิดปีอะไร
ใช่ครับไม่ใช่ปีม้าไม่ใช่วันนี้เป็นเป็นวันม้า แต่เมื่อกี้ผม ฟ้องร้องเขาไว้ด้วยนะครับ ฟ้องร้องเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับเขาจะมีสองปางเหมือนท้าวเวสสุวรรณ
เขามีไหว้พระครูนะคะ
เป็นปางยักษ์ก็มี มีเขี้ยวนะครับ ก็จะได้ให้ทำมันทำอะไรแล้วไม่สำเร็จ นะครับ ช่วงนี้เป็นเวลามังกรเป็นเวลาลุงนะครับลุงก็มาไหว้ด้วยนะฮะลุงยืนมองเราอยู่นะ
เฮียเด
ลุงพลนะครับ
เฮียเดต้องยืนคุยตรงนี้ได้มองเห็นองค์พ่อปู่
เห็นปู่ใช่ไหมครับอ๋อได้ได้ มุมได้นะครับตรงนี้นะครับ
อืม
ก็เป็นความเชื่อในทางจีนนะครับไหว้ปลาทูนะครับเก้าตัวนะครับปลาทูก็ทำอะไรก็สำเร็จ <coughs> ปลาทูก็คือความรักความสัมพันธ์เรามันจะอยู่กันเป็นคู่ๆนะปลาทูเราไม่ใช่ปลาทีนะครับ ก็จะได้มีความรักความสัมพันธ์ในทางกกอกเรานะครับ แล้วบ๊ะจ่างก็เคสบ๊ะจ่างมันจะมีสองเคสนะครับ กินลูกเกดนะครับในเซเว่นนั่นแหละถึงจะเป็นลูกองุ่นก็ได้นะครับ ตอนผมทำฮวงจุ้ยใหม่ๆนะผมไม่มีตังค์นะครับ <coughs> จะใช้ภาพยันเซียนแปะแล้วก็ภาพยันห้าอันแล้วก็กินลูกเกดนะทำอยู่ประมาณหกเดือน ชีวิตจึงค่อยๆเริ่มขยับ กินสิบแปดลูกหรือสิบเก้าลูกครับ แล้วกั้นใจอธิษฐาน นะครับสามข้อ ทำซ้ำๆจนกว่าจะได้นะก็ทำอย่างนี้มาตลอดน้องสาวก็ทำญาติพี่น้องลูกศิษย์ก็ทำนะครับ แต่บะจ่างอ่ะเหมือนกันเป็นเคสแห่งความสำเร็จกินบะจ่างหนึ่งคำนะหรือสามคำหรืออะไรก็ได้แล้วแต่เราหรือจะกินจนอิ่มก็ได้แต่ต้องอย่างน้อยหนึ่งคำแล้วกั้นใจอธิษฐานสามข้อ บะจ่างเป็นเคสแห่งความสำเร็จเหมือนกันนะครับเป็นเคสแห่งความสำเร็จ แต่มันจะแรงกว่าลูกเกด นะครับ แต่ตอนผมทำแล้วมันหากินไม่ได้ เมื่อวานแม่ผู้ใหญ่ก็ไปหาซื้อยากใช่ไหมก็ใช้ลูกเกดนะครับผมจะพก
โห เมืองมุกทั้งเมืองนะไม่มีนะคะ
ตลอด
เมืองมุกไม่มีค่ะ
หายากนะครับ
หาอะไรนะ
แต่มันสำคัญ
หาบ้าจ่างนี่แหละค่ะ
นะครับ แล้วก็อันเดียวก็คือกินให้ครั้งเดียวนะไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่หาได้ง่าย ๆนะคะคนจอค่อยไม่ค่อยทำกัน
เก็บไว้กินตลอดไม่ได้นะครับบะจ่างอ่ะนะเพราะฉะนั้นใช้ลูกเกดอ่ะดีสุดแต่นี่คือเรามาไหว้ก็ใช้บะจ่างนั่นแหละนะครับ เป็นเทพเจ้า search ใน Google จะเห็นครับ พิมพ์ว่าเทพเจ้าเหวินช่างมันจะมีประวัติบอกเลยนะมีทั้งหมดห้าองค์นะครับคนทางจีนเขาจะไหว้เขาถึงจะสำเร็จนะประเทศจีนก็จะเป็นมหาอำนาจ ครบยังไม่แปดได้ครับยังไม่
ยัง
ยัง
อ่ะวันเออเฮีย
ก็เดี๋ยวก็ให้แม่
เฮียเฮีย
ได้
กับก็
เดพูดถึงคนเกิดวันจันทร์วันอังคารวันนั้นหนูไม่ได้ออกมาทัน
โอ้
ไม่เดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิป
นะ
อืมให้เป็นทำเป็นคลิปซะ
อ่าทำวันนี้แหละ ทำเป็นคลิปส่งให้
พอแล้ว เดี๋ยวเราไปต่อให้แม่ไหว้
มันจะมีลักษณะนิสัยด้วย วันนั้นคือพญานาค นะไหว้แต่พูดสั้นๆก็ได้มันจะได้ครบแปดนะครับก็วันจันทร์นะครับต้องไหว้องค์ปู่ผู้ชงนาคราชนะพญานาคนะตามตำรานะครับแต่จริงๆไหว้ได้ทุกองค์แหละนะครับตามตำราคือไหว้ปู่ผู้ชงซึ่งอยู่ที่มุกดาหารเหล่านี้นะครับนะทำไมถึงอยู่มุกดาหารเยอะนะครับวันพุธก็มีนะพุธกลางคืนนะเดี๋ยวไล่ไปก็ได้นะวันจันทร์ปู่ผู้ชงนาคราชที่แก่งกระเบานะครับตรงนั้นจะมีองค์ย่าทองคำด้วยนะครับแล้วก็มีเอ่อพญานาคาทั้งเจ็ดนะเป็นวงเวียนนะเขาทำจำลองมาจากพระธาตุพนม
เอา ผมเคยถ่ายแล้ว
ใช้พราหมณ์ปลุกเสกชุดเดียวกันนะครับแต่จำลองเป็นองค์เล็กอยู่จะอยู่ตรงวงเวียนตรงนั้นเรามีครบนะครับเป็นโขงนะครับวันจันทร์ส่วนวันอังคารนะไหว้ปู่สุวรรณนาคราชหรือว่าปู่ยศสุวรรณนะครับ จะมีอยู่จังหวัดอะไรไหมคือปู่สีทองอะไรหมดนะครับยโสธรก็มีตรงพญาคันคากนะครับอันนั้นคือวันอังคารหนูนาเกิดวันไหน
พฤหัสค่ะ
วันพฤหัสจะวันพฤหัสไหว้ปู่ศรีสัตตะนะที่พระธาตุพนมเราไปไหว้เลยริม
ป้าคำใสเกิดวันจันทร์
วันจันทร์นะปู่ผู้ชงแก่งกระเบาอะต้องไป
ช่วงแกงกระบา
นะครับเนี่ยวันจันทร์ปู่ผู้ชงวันอังคาร
หนูเกิดวันอังคาร
ปู่สุวรรณนะพญานาคสีทองวันพุธกลางวันนะวันพุธกลางวันไหว้ปู่ศรีสุโธกับย่าทองคำหรือพญานาคสีเขียว ก็ว่าได้ทุกที่นะครับถ้าไม่มีไม่มีแล้วไม่มีเงินบูชาไม่อะไรไปเสิร์ชใน Google นะครับแล้วก็เอารูปท่านมาไว้ที่หน้าจอโทรศัพท์ แล้วก็มองทุกวันแล้วก็ไหว้ เหมือนกันหลักการเดียวกับการมองภาพหลวงปู่จำภาพแล้วสวดมนต์ วันนี้วันพุธใช่ไหมฮะพุธกลางวันพุธกลางคืนไหว้ปู่ศรีมุกดา ที่ภูมิมโนรมมุกดาหารเรานี่แหละสองแล้วเห็นไหม สองวันแล้วมันมีเจ็ดวันแปดวันนะพุธกลางคืนนี่พุธกลางคืนพฤหัสศรีปู่ศรีสัตตะ นะครับเจ็ดเสียนนะนะครับที่พระธาตุพนม หรือที่วัดดานพระอินทร์ก็มีตรงไหนที่เป็นปู่ศรีสัตตะใช่หมดนะอยู่ฝั่งลาวนะครับแล้วก็มีฝั่งไทยด้วยนะปู่ศรีสัตตะวันศุกร์ปู่ธนมูลวัดป่าปากโดม นะครับวันเสาร์ละพญามุจลิน วัดอันนี้ผมจะไปไหว้นะวัดอาจารย์แจ๋วมีใช่ไหมพี่ จะไปไหว้ปู่มุจลินนะวันเสาร์พระปางนาคปกครับปู่มุจลินวันอาทิตย์ปู่อนันตานะครับที่เขานิยมไปไหว้กันคือหลวงวัดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ องค์อนันตนาคราชนะครับปู่ผู้ชงเนี่ยเป็นพระอนุชาองค์ที่สี่ของปู่อนันตะแล้วก็เก่งด้วยฤทธิ์เป็นฤาษีนะครับมีหลายปางเหมือนกันนะครับถ้าเป็นกษัตริย์ก็จะท่านก็จะแบบมีความเป็นเจ้าชู้นะครับแต่ถ้าบวชท่านก็จะ ประพฤติปฏิบัติดีเก่งนะแล้วจะสอนพวกลูกๆพญานาคเป็นเหมือน อุปราชโหราจารย์อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วท่านจะเป็นสอของพระศิวะปู่ผู้ชงสรุปมุกดาหารเรานะครับมีสองที่เลย วัดภูมโนรมกับแก่งกระเบา แต่องค์ปู่พระราลิจิตนะครับพระราลิจิตพญานาคานาคราชนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับแต่ผมเรียกอย่างนี้พระแปลว่ากำลัง พระธาตุชัยแก้วมงคลชื่อเก่าชื่อพระธาตุพระลาการ วัดด่านพระอินทร์ แปลกไหม แล้วพละแปลว่ากำลังนะครับพระลาแปลว่าสองขึ้นไปนะก็มีสองพลถูกไหมนะนะแต่จริงๆมีเก้าพลนะครับ ในความเชื่อของผมเองนะครับผมฝันว่าองค์ปู่มีดวงจิตทั้งเก้า เนี่ยดูเสื้อดินะครับเนี่ย นะครับอันนี้ก็ลุงพลอันนี้เขามาเซ็นให้ เก้าพญานาคาผมวาดผมฝันแล้วผมก็วาดออกมา เห็นพญานาคเก้าเสียน อันนี้ชื่อทั้งหมดเกี่ยวข้องท่านเกี่ยวข้องปู่พระลาลิจิตพูดไปแล้วไหว้องค์นี้องค์เดียวเหมือนกับไหว้ครบทั้งเจ็ดวันมีความเกี่ยวข้องอาจจะเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานนะครับอันนี้ความฝันนะครับย้ำไม่มีในตำรานะฮะเองต้องฝึกปฏิบัติภาวนาอันนี้ผมฝันแล้วก็ครูบาอาจารย์เล่าให้ฟัง โอเคนะครับไหว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ ครบทั้งเจ็ดวันแปดพญานาคา
ครบแปดวันพอดี
เจ็ดวันแต่แปดพญานาคเพราะมันมีพุธกลางคืนใช่ไหมไหว้ปู่พระลาลิจิตเนี่ยผมถึงชอบมาไหว้
อ้าวครบแปดแล้ว
ขับรถมาพันกิโลมาไหว้ปู่คือมันครบทุกวัน นะครับมันเหมือนฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยก็ต้องมีเคสสิบสองราศีนั่นคือเคสจักรพรรดิ ผมจะมีนะนะติดอยู่ที่รถ นะครับเป็นเคสสิบสองราศีเป็นจตุคามแต่มันจะมีสิบสองราศี นะครับประมาณนี้ครบแล้วเนาะ
ครับ
ก็ประมาณ
ยัง
อ่ะแม่เ
นี้ครับ
ครับ
ยังแม่ยังไม่ครบ
อาไปแม่ก็ได้ แม่จะไหว้ไหม
ไหว้
ไหว้วันนี้ไหว้ได้เลยครับก็ไหว้
เออแม่ไหว้ต่อเลย
สวดคาถานะ
ไหว้อ่ะ
ไหว้อยู่นู่นของเขายังบ่ทันได้ว่าง
ครับวเล เออนิดนึง นาคาวเลอ่ะวันนั้นนะบอกให้ลุง
ว้า
ของยังไม่จัดเหรอ
ปลอมตัวเป็นไอ้ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะให้ลุง
อืม
อะไร
สวดนะครับวเล
เดี๋ยว
เอา
ของ
อีกก่อน
มาจัด
ย้ำก่อน
ของแม่
ว่ามันไม่มีเรื่อง
เอาอีก
ให้มันถึงหกนาทีซะ
บังเอิญ นะครับ
เอามันเจ็ดแล้วนี่
ลุงสวดคาถานาคะวเลอิมังนาคะ
กี่ดอก
เก้าค่ะ
วลังนะมะพะทะเป็นคาถากลางๆ
โอ้ย
เหมือนกายวาจาจิตตังอหังบันทานาคาธิบดีนั่นแหละนะครับถ้าเราเราก็เปลี่ยนถอดชื่อปู่ศรีสุโธออกแล้วเอาปู่พระราลิจิตไปใส่
เจ็ดแล้วเจ็ดแล้ว
มาช่วยแม่ปะ
ก็ได้ ลุงสวดนาคาวเลแล้วลุง
ขนเลยค่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่
ไปวัดหลวง
หนูยัง
แม่
ปู่ลุง
ไม่ถึง
ก็หยุดตัวนี้ก่อนแล้วก็ไป
ทนายตั้มพาไปแปลกไหม
ไหว
อีกหน่อย
นู่น
คาถา
ก็แปด
ตัวนั้น
นาคาวเล
แล้ว
หยุดนี่
ผมเคยพูดวันนั้นเป็นคาถา
เก้าดอก
อายุ
ไหนล่ะ
หลวงปู่
ทำไม
นี่นี่เอาแม่ผู้ใหญ่
ลุงวัดท่ากระบือ
หยุดหยุดสายมันสิ
นะหลวง
นี่
ทนายตั้มอยู่สมุทรสาครมีต้องหลายวัดไปวัดอื่นก็ได้
อ่ะมา มาขนมาขนของช่วยแม่มา
แต่ลุงก็ยังได้ไปวัดนั้น
ไป
แล้วไปอาบน้ำมนต์กับอาจารย์กบอาจารย์กบอาจารย์ผม
ยังไงนะ
เท่าไหร่ละคะ
ผมเชิญไปที่อู่นะใส่ซองไปสามหมื่นมีรูปให้ดูแปลกไหมครับ
สามก็หก เก้าค่ะ
นะครับแต่พระอาจารย์พลนี่ก็เป็นผมไปบวชเฉยๆนะผมนับถือแค่เป็นอาจารย์คือมันจะเหมือนเหมือนกันนะแสดงว่าลุงก็มาถูกทางแล้วนะครับที่สร้างองค์ปู่พญานาค
แปลกแปลก
นาคะวะเลอิมังนาคะวะลังนะมะพะทะคาถาบูชาองค์พ่อปู่พญานาคจักรพรรดิทุกๆตระกูลของหลวงปู่ลุ่งวัดท่ากระบือจังหวัดสมุทรสาคร นะครับตามนั้นครับ
คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ
ทันถึงไหมน่าจะถึงนะครับ
กดไลค์กดแชร์ให้ป้าคำสายกกอกก่อน
ไปไหมหนูนาวัด